โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของวิชา146อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ synapse เนาะ คลิปนี้นะครับจะเป็นภาคต่อของ action potential แล้วก็ membrane potential นะครับว่าถ้าเกิดมีการสร้างตัวของ action potential วิ่งมาตาม dendrite แล้วก็ axon แล้วเนี่ย แล้วมันจะมาส่งต่อสัญญาณนะครับไปให้กับ post synaptic cell อย่างไรนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันเลย อันแรกนะครับมา define synapse ก่อน synapse นะครับคือช่องว่างนะครับระหว่างตัวของเซลล์2เซลล์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็น excitability cells นะครับ โดย region ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องว่างที่มีความกว้างแตกต่างกันไปนะครับ ตามบริเวณของ neuron ต่างๆเนาะซึ่งในที่นี้ครับเราจะพูดถึง neuron เฉยๆนะครับ ว่าเป็นsynaptic เนาะแต่จริงๆแล้ว synapse สามารถเจอได้ในเซลล์หลายๆ type ด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเป็น presynaptic cells ที่สามารถเกิด action potential ได้เนี่ย เขาก็จะมีการส่งสัญญาณนะครับ มาให้กับ postsynaptic cells โดยผ่านสัญญาณต่างๆ เช่น electrical หรือว่า chemical signal นั่นเองนะครับ โดย synapse ในร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ จะมีได้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ก็คือ neuromuscular ก็คือ neuron กับ muscle cells นะครับ ก็คือ T effector cells เนาะ แล้วก็ neuroneuronal นะครับ อันนี้จะพบในบริเวณการ synapse ของระบบประสาทส่วนใหญ่นะครับ neuroglandular จะพบใน effector นะครับ ที่เป็นต่อมส่วนใหญ่เนาะที่เป็น epithelium นะครับ แล้วก็ neuroepithelial คือ epithelial cell ปกติที่ไม่ใช่ต่อมนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยเราจะพูดถึงแค่ neuroneuronal transmission เฉยๆนะครับ เพราะว่าใน synaptic type แบบอื่นๆเนี่ยจะมี variation ของมันแตกต่างกันไปตามแต่ละบริเวณนะครับ โอเค ก็เซลล์นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการ synapse ของ presynaptic cell แล้วก็ postsynaptic cells เนี่ยทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกันครับ ก็คือบริเวณaxodendritic นะครับ ก็คือบริเวณส่วนใหญ่เนาะจะมีการเชื่อมต่อระหว่าง axon terminal กับตัว dendrite นะครับ จะมีการส่งสัญญาณเป็นแบบ unidirectional เนาะ แต่ว่าก็มีการ synapse แบบอื่นๆอีกเช่นกันครับ ก็ได้แก่ axoaxonic แล้วก็ axosomatic นะครับ axoaxonic ก็คือจะมีการ synapse นะครับบริเวณ axon terminal กับ axon เนาะซึ่งสัญญาณตรงนี้ครับจะสามารถวิ่งไปได้ทั้งสองทิศทางเลย ก็คือฝั่งแรกไปยังบริเวณ soma นะครับแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งไปยัง axon terminal นะครับ ส่วน axosomatic จะเป็นคล้ายๆกับ axodendritic นะครับ แต่ว่าจะไม่มีการเชื่อมต่อโดยตรงนะครับของตัว axon กับ dendrite เพราะฉะนั้นสัญญาณจะค่อนข้างส่งได้ในอัตราที่ช้ากว่า axodendritic นะครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วนะครับว่ามี synapse ทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ก็คือ electrical synapse แล้วก็ chemical synapse เนาะ อ่ะเริ่มกันที่ type ที่1ครับคือ electrical synapse เนาะ วิธีการส่งแบบนี้นะครับ ก็จะใช้สิ่งที่เรียกกันว่า gap junction ในการส่งสัญญาณนะครับ จากคลิป 145 เราจะทราบมาแล้วว่า gap junctions เนี่ยนะครับ เป็นcellular junctions ที่ทำหน้าที่นะครับ เชื่อมต่อไซโตพลาซึมระหว่างกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเซลล์มีไซโตพลาซึมเชื่อมกันจะทำให้ Potential นะครับของ membrane เนี่ยมีความแตกต่างกันน้อยลงนะครับ โดยเมื่อมีการเชื่อมต่อกันของ excitability โดยใช้ electrical synapse แล้วเนี่ย เมื่อมี action potential เคลื่อนที่ผ่านมานะครับ action potential จะสามารถเคลื่อนที่ผ่าน gap junctions ไปให้กับ postsynaptic cell ได้โดยตรงเลยนะครับทำให้มีการส่งสัญญาณที่เร็วขึ้นนะครับ หรือว่า fast transduction นั่นเอง แล้วก็จะไม่ได้ใช้ other substance นะครับในการส่งสัญญาณนอกจากการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณความต่างศักย์ข้าม membrane นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการส่องตัวของ electrical synapse โดย electron microscope นะครับ เราจะพบว่าในเซลล์2เซลล์เนี่ยจะมีการmodify ตัวเองนะครับ ก็คือจะมีบริเวณ gap junctions ที่มีความหนาแน่นของตัวโปรตีนชื่อว่า connexin แล้วก็รวมกันเป็น connexons นะครับ connexons ส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้าง concentrate กันในบริเวณ gap junctions เยอะมาก ทำให้ถ้าเกิดว่าเราลองส่องภายในกล้อง EM แล้วเราจะเห็นบริเวณนี้เป็น electron dense นะครับ ก็คือสีเข้ม เนาะแล้วก็จะไม่มี direction of transport อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวของ chemical synapse เนี่ยมันจะเป็น unidirectional ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเซลล์ไหนส่งสัญญาณไปให้กับเซลล์ไหนนะครับ โดย morphological change ของเขาก็จะมีรูปแบบเฉพาะทางนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น electrical synapse ก็จะไม่เห็นชัดเจนเนาะ ในเด็กเนี่ยนะครับจะมี electrical synapse ทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในคนเนี่ยก็จะพบ electrical synapse ในระยะผู้ใหญ่เนี่ยได้แค่บริเวณบางบริเวณเท่านั้นนะครับในสมอง เช่นบริเวณทาลามัสแล้วก็ฮิปโปแคมปัสนะครับ โดย electron dense ของเราเนี่ยนะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็จะคือจะเป็นบริเวณเข้มๆนะครับ ในรูปด้านขวามือเนาะ ครับจะเห็นได้ว่าบริเวณ membrane ตรงนี้เนี่ยจะไม่เห็นเป็น trilamellar structure เหมือนกับบริเวณเซลล์ membrane ปกตินะครับ แต่ว่าจะเห็นเป็นบริเวณเข้มๆทั้งหมดเลย แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าความกว้างของเซลล์ membrane ทั่วๆไปนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าจะไม่มีการเก็บ neurotransmitter vesicle เอาไว้นะครับ ดังนั้นก็เลยจะไม่เห็นว่าเซลล์ไหนเป็นเซลล์ส่งเซลล์ไหนเป็นเซลล์รับนะครับ ถัดไปเขาจะเป็น synapse แบบที่ 2 หรือว่า chemical synapse นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น synapse ที่พบกันได้ทั่วไปนะครับ ก็คือขนส่งโดยใช้ neurotransmitter แล้วก็ neuropeptide นะครับในการขนส่งสาร ดังนั้นเมื่อมีการส่งสัญญาณครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณเป็นแบบ unidirectional นะครับ ก็คือไม่สามารถส่งย้อนกลับได้เนาะ vesicle ที่ใช้เก็บ neurotransmitter นะครับ จะถูก release ออกมาจาก new presynaptic neuron นะครับ ผ่านกระบวนการที่ชื่อว่า exocytosis ซึ่งใช้พลังงานนะครับ เมื่อเราส่องเซลล์ประสาทเหล่านี้นะครับ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เราจะพบว่า presynaptic neuron จะมีการเก็บ vesicle เอาไว้นะครับ ในบริเวณของ axon terminal ดังนั้นเราก็จะสามารถทราบได้นะครับว่าเซลล์ไหนเป็นเซลล์ส่งสัญญาณให้กับอีกเซลล์หนึ่งเนาะ ครับ แล้วก็มีการใช้ ion channel นะครับในการสร้าง action potential ในเซลล์ที่เป็น postsynaptic นะครับ หลังจากที่ได้รับตัวของ chemical signal มาจาก presynaptic cells นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพบเห็นตัวของ chemical gated channel ซึ่งเป็นของโซเดียมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าจะพบ chemical gated potassium ได้เช่นกันนะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเปรียบเทียบในรูปนะครับ อันนี้เป็น chemical synapse จะเห็นได้ว่า component สำคัญนะครับ ก็จะมี calcium channel ใช่ไหม ที่มีการรับสัญญาณจาก action potential มานะครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการปล่อยตัวของ neurotransmitter vesicle นะครับ แล้วก็ component อื่นๆที่ของ postsynaptic cells ได้แก่ตัวของchemical gated channel นะครับ แล้วก็ metabotropic receptor นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงสิ่งนี้กันในสไลด์ต่อๆไปนะครับ ภาพด้านขวามือก็จะเห็นได้ว่า presynaptic neuron จะมี vesicle เก็บเอาไว้นะครับ ดังนั้นจะเห็นลักษณะของ cytoplasm เป็นแบบgranular structure เยอะกว่า postsynaptic cells นะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงตัวของ neurotransmitter กันดีกว่านะครับ เมื่อกี้เราทราบกันไปแล้วนะว่า neurotransmitter จะพบในบริเวณ synaptic region นะครับ ที่เป็นเฉพาะ chemical synapse เท่านั้นนะครับ โดย neurotransmitter นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโมเลกุลหลาย ๆ แบบด้วยกันซึ่งทำหน้าที่ขนส่งสารนะครับจาก presynaptic cells มากับ postsynaptic cells เนาะ โดยคลาสของ neurotransmitter นะครับก็จะมีหลายแบบด้วยกันขึ้นกับคุณสมบัติ แล้วก็วิธีการส่งสารนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น classical neurotransmitter ซึ่ง definition ของมันคือเป็นสารอะไรก็ได้นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นในบริเวณของ presynaptic terminal ไม่ได้สร้างโดยใช้ไรโบโซมกับ ER ที่บริเวณ axon hillock นะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ในตัวของ vesicle ดังนั้นโดย by default อะครับ chemical neurotransmitter จะไม่ใช่โปรตีนเนาะ ใช่ครับ ซึ่งสารที่เป็น classical neurotransmitter ก็ได้แก่สี่ตัวนี้หลักๆนะครับ ก็คือ acetylcholine ซึ่งเป็นสารกลุ่มสเตียรอยด์นะครับอะดรีนาลีน นอร์ดรีนาลีน ซึ่งเป็นสารกลุ่มแคทิโคลามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนด้วยนะครับ แล้วก็กลูตาเมตนะครับ ซึ่งเป็นกรดอะมิโนประเภทหนึ่ง แล้วก็GABA นะครับ กลุ่มที่ 2 คือ neuroactive peptide นะครับ หรือว่า neuropeptide สารกลุ่มนี้เนี่ยเป็นmRNA นะครับที่ถูก translate ให้กลายเป็นโปรตีนนะครับ ซึ่งจะสามารถเก็บเอาไว้ในบริเวณของ presynaptic neuron ได้นะครับ แล้วก็จะมีการเก็บเอาไว้ใน vesicle ที่มีความหนาแน่นสูงนะครับ ซึ่งฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวเนี่ย เช่น somatostatin แล้วก็ cholecystokinin เนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้เกิด neuropeptide ได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มฮอร์โมนที่เป็นแก๊สนะครับ ได้แก่ไนตริกออกไซด์แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ โดยกลไกของ neurotransmitter ที่เป็น classical neurotransmitter นะครับ จะมีดังนี้เนาะ อันที่ 1 ครับ เมื่อมีการกระตุ้นโดย action potential จาก presynaptic neuron นะครับ วิ่งมาที่บริเวณ axon terminal ก็จะมีการกระตุ้นครับให้ตัว voltage gated calcium channel ซึ่งจะรออยู่กันแล้วนะครับ ที่บริเวณ axon terminal ทำการเปิดครับ เพราะว่ามันถึงค่า membrane potential ที่เป็น threshold ของ calcium channel แล้วทำให้ extracellular calcium เนี่ยมันมีมากกว่า intracellular calcium นะครับทำให้flux ของเขาเนี่ยเป็น in เข้าเป็น out มา in นะครับ ผลคืออะไรนะครับ ก็ด้านในมากกว่าด้านนอกก็น้อยลง in ลบ out ก็จะทำให้ membrane potential เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ การเพิ่มขึ้นของ membrane potential ตัวนี้จะทำให้เกิดการกระตุ้นครับให้ vesicle ที่เก็บ neurotransmitter เนี่ยทำการ exocytosis ออกไปในบริเวณของ synaptic region นะครับ หลังจากที่มีการกระตุ้นให้เกิดการ exocytosis แล้วนะครับ ก็จะมีการรับสัญญาณนะครับ โดย neurotransmitter receptor นะครับ ที่บริเวณ postsynaptic neuron เนาะ เมื่อรับแล้วนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเปิดของตัวchannel ต่างๆนะครับ โดยหลักๆก็จะเป็น sodium channel ใช่ไหมครับ ที่ทำให้เกิด action potential ในเซลล์ต่อๆไปได้นะครับ เมื่อเกิด action potential แล้วตัว postsynaptic neuron ก็จะทำหน้าที่ส่งตัวของ local potential นะครับ ที่ตอนนี้กลายเป็น action potential แล้วเนี่ย ไปตาม membrane ต่างๆนะครับของบริเวณ postsynaptic cells นะครับ ก็จะส่งไปให้ axon แล้วก็ axon terminal ของมันต่อๆไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย neurotransmitter ก็จะทำการ reuptake นะครับ ก็คือเก็บตัวของ neurotransmitter ที่ใช้แล้วเนี่ยเข้าไปในเซลล์เพื่อทำการย่อยทิ้งหรือว่านำไป recycle นั่นเองครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับว่า class ของ neurotransmitter นั้นก็มีผลนะครับในการทำงาน ก็คือถ้าเป็น classical neurotransmitter เนี่ย ก็คือ neurotransmitter ที่ไม่ใช่โปรตีนใช่ไหมครับ เขาจะทำงานเป็นหลักเนาะ ดังนั้นแล้วครับเซลล์ neuron เนี่ยจะมีจุดเด่นสำคัญคือมีไมโตคอนเดรียเยอะ แล้วก็มี IR เยอะนะครับ เมื่อทำหน้าที่สร้าง neurotransmitter ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมาเก็บใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเทียบกันกับ neuroactive peptide หรือว่า neuropeptide แล้วเนี่ย neurotransmitter ปกติจะสามารถหลั่งง่ายกว่า neuropeptide นะครับ ยกเว้นกรณีที่เกิด hypersensitivity หรือว่าการตอบสนองต่ออะไรบางอย่างมากกว่าปกตินะครับ neuropeptide จึงจะหลั่งตามออกมาจาก neurotransmitter นั่นเองครับ โอเค ถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ method ในการเอาออกของ neurotransmitter นะครับ เมื่อกี้เราทราบกันไปแล้วเนาะว่า neurotransmitter จะใช้วิธีการ exocytosis นะครับ เอาตัวของโมเลกุลที่เก็บเอาไว้ใน vesicle ออกไปนะครับ ซึ่งตัวการเอาออกตัวนี้เนี่ยจะกระตุ้นโดย voltage gated calcium channel จากการได้รับ action potential ที่วิ่งมาตาม axon นะครับ เมื่อ voltage gated calcium channel เปิดเนี่ย ก็จะมีการ influx ของแคลเซียม อ่ะ เมื่อกี้พูดไปหมดแล้วนะครับ โดยผลก็คือมีการ fuse รวมกันของ vesicle กับ axon membrane ทำให้ neurotransmitter ที่เก็บภายในสามารถหลั่งออกมาได้นะครับ โดย neurotransmitter ตัวนี้เนี่ย ก็เมื่อหลั่งออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีการ recycle อย่างที่บอกไป แล้วก็เทคนิคการหลั่งก็จะเรียกกันว่า quantal release นะครับ ก็คือการ burst ของตัว vesicle ทำให้มีปริมาณของไอออนในบริเวณ synaptic region มากขึ้นกระทันหันนะครับ โดยการหลั่งของมันเนี่ยจะใช้สิ่งที่เรียกกันว่า snare complex นะครับ เป็นตัวช่วยในการควบคุมให้เกิดการ fusion ของ membrane protein นะครับ เกิดการ fusion นะครับของ vesicle membrane กับ axon membrane ซึ่ง snare proteins เนี่ยจะฟอร์มเป็น complex นะครับของ 3 โปรตีนด้วยกันก็คือ SNAP25 synaptobrevin แล้วก็ syntaxin นะครับ ซึ่งโปรตีนเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เกิดการฟิวส์รวมกันของ vesicle ได้อย่าง smooth มากขึ้น ยาที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับในทาง clinical เนาะจะมี 2 ตัวครับ ก็คือเป็นสารพิษเนาะตัวแรกครับคือ botulinum toxin หรือว่า Botox นะครับเป็นสารพิษที่เกี่ยวข้องกับการเกิดบาดทะยักนะครับ แล้วก็การหดตัวของกล้ามเนื้อแบบ involuntary นะครับ ซึ่งสารตัวนี้นะจะถูกหลั่งออกมาโดยแบคทีเรียในสกุล Clostridium นะครับ ก็คือ Clostridium botulinum กับ Clostridium tetani เนาะผลของเขาก็คือจะมีการบล็อกตัวของ calcium channel แล้วก็บล็อกตัวของ snare protein ครับ โดย primary function คือไปบล็อก snare เนาะ ทำให้ไม่มีการ release ของ neurotransmitter เมื่อเกิด action potential ครับทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ย เมื่อโดนกระตุ้นไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ มันจะทำให้เกิดการค้างนะครับของกล้ามเนื้อ ใช่ครับ กลุ่มที่2นะครับเรียกว่า conotoxin เนาะหลั่งจากหอยเต่าปูหรือว่า cone snail นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่บล็อกแคลเซียม channel เป็นหลักนะครับ ต่างจากตัว botulinum toxin ที่ primary function จะบล็อก SNARE complex นะครับ โดยตัว botulinum toxin นะครับก็จะมีอาการขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการกินอาหารที่ปนเปื้อนตัว Clostridium เข้าไป เราเรียกกันว่า botulism นะครับ ซึ่ง botulism clinical symptom ก็คือ ก็จะมีการตกของตัวเปลือกตาครับ หรือว่า drooling effect นะครับ แล้วก็จะมีการ involuntary shrinkage นะครับของตัวรูม่านตานะครับทำให้ไม่สามารถเบิ่งตาหรือว่าหรี่ตาได้ตามการตอบสนองของแสงที่เปลี่ยนไปนะครับ โดยในทาง cosmetic เนี่ยโบท็อกจะใช้เป็นตัวทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดตัวนะครับทำให้เมื่อเราขยับหน้าเนี่ยมันจะไม่เห็นรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับโอเค หลังจากที่เราเรียนรู้เมื่อกี้ไปแล้วนะครับว่า SNARE ทำงานยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าหลังจาก SNARE แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการฟิวชั่นของ membrane protein แล้วเนี่ย มันจะมีการเก็บกลับครับของ vesicle membrane เนี่ยสองวิธีนะครับ วิธีที่ 1 เราเรียกกันว่า complete fusion ซึ่งเป็นวิธีปกตินะครับ เมื่อมีการฟิวชั่นของตัว vesicular membrane กับ axon membrane ไปแล้วเนี่ย จะมีการใช้โปรตีนตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า clathrin นะครับ ซึ่ง clathrin เนี่ยจะทำหน้าที่ดึงเอาตัวของ vesicular membrane กลับเข้ามานะครับ มาให้กับ endosome endosome คืออะไรนะครับ มันเป็น organelle ชั่วคราว ก็คือ vesicle นั่นแหละนะครับ neurotransmitter ที่อยู่ในไซโตพลาซึมเข้ามาภายใน endosome แล้วค่อยแตก endosome นี้มาเป็น vesicle เพื่อเก็บ neurotransmitter นะครับ ก็จะเป็นการรีไซเคิลโปรตีนต่างๆ ที่อยู่บนผิวตรงนั้นนะครับ เพื่อจับกับ SNARE complex เนาะที่ทำให้ไม่ต้องสร้างใหม่ทุกรอบนะครับในการฟิวชันของ membrane เนาะก็เป็นการรีไซเคิลรูปแบบหนึ่งเนาะแต่แบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นแบบที่เร็วกว่า เรียกกันว่า kiss and run นะครับ วิธีการหลั่งแบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดการ complete fusion นะครับ แล้วก็การดึงกลับเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตัวของ clathrin เป็นตัวดึงกลับนะครับทำให้วิธีการหลั่งแบบนี้เนี่ยค่อนข้าง effective มากกว่านะครับ แต่ว่าการหลั่งประเภทนี้เนี่ยจะควบคุมการหลั่งยากขึ้นนะครับ เทียบกับแบบ complete fusion เนาะโอเคครับ หลังจากที่มีการปล่อย neurotransmitter ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการรับขึ้นมานะครับ โดย neurotransmitter receptor ใช่ไหมครับ ซึ่งผลของการรับเนี่ยก็จะมีได้ 2 แบบครับ คือแบบที่ 1 เกิด depolarization นะครับของ membrane potential เราจะเรียกวิธีการนี้นะครับว่า excitatory presynaptic potential นะครับ สัญญาณที่เมื่อรับ EPSP มาให้แล้วเนี่ย ตัว receptor นะครับจะทำให้เกิดการ influx ของโซเดียมนะครับ หรือเทียบเท่าเนาะทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของ membrane potential นะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีการขนส่งสัญญาณมาให้กับตัวของ membrane receptor นะครับ แล้วทำให้มีการ hyperpolarization ก็จะทำให้เกิดการขนส่งสารของ action potential เนี่ยยากขึ้นนะครับ เราก็จะเรียกสัญญาณนี้ว่า inhibitory presynaptic potential นั่นเองครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า chemical gated channel ที่บริเวณผิวของ post synaptic cells เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเกริ่นนำไปแล้วนะว่า EPSP เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้เกิดการ action potential ได้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ depolarization มันไม่พอนะครับ มันต้องมีการเปิดของ sodium channel ถึงจุดหนึ่งแล้ว เพื่อทำให้ membrane potential เปิดถึงค่า threshold ของ voltage gated sodium channel ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูกควบคุมโดยหลาย ๆ ปัจจัยเหมือนกันเนาะ โดยการเปิดของ chemical channel เนี่ยนะครับ จะมีการควบคุม 2 แบบนะครับ กลุ่มที่ 1 คือ ionotropic กลุ่มนี้เนี่ยเมื่อมีการจับของตัว ligand นะครับกับตัวของ chemical gated แล้วมันจะทำให้ตัว receptor ตัวนั้นเปิดนะครับ เป็น channel protein โดยตรงเลย โซเดียมก็จะไหลเข้ามาได้นะครับอีกแบบหนึ่งเรียกกันว่า metabolotropic นะครับ อันนี้เนี่ยตัว receptor จะทำหน้าที่เป็น G protein couple receptor นะครับ ซึ่งแปลว่าเมื่อ neurotransmitter มาจับแล้วจะมีการส่งสัญญาณโดย pathway ชื่อ G protein นะครับ หลังจากมีการส่งสัญญาณให้กับ G protein แล้วก็จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณต่อครับให้กับ chemical gated sodium channel ให้เปิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ionotropic เนี่ยจะเป็น direct gating เนาะ ก็คือเมื่อจับแล้วเปิดได้เลย แต่ถ้าเป็น metabolotropic จะเป็น indirect gating คือต้องรอเวลาเพื่อเปิดนะครับ แน่นอนว่า metabolotropic เนี่ยควบคุมการทำงานได้ดีกว่า ionotropic นะครับ แต่ว่าถ้าดูเรื่องของ reaction time ionotropic จะเยอะกว่า จะค่อนข้างทำงานได้เร็วกว่า โอเค ทีนี้เนี่ยเมื่อมีการรับสัญญาณโดย EPSP กับ IPSP แล้วจะมีการ modulate ตัวของ membrane potential ก่อนจะเกิด action potential ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีการ fast synaptic transmission ผ่าน ionotropic นะครับ มันจะทำหน้าที่หลักๆ คือ generate action potential อ่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น slow synaptic transmission เนี่ย ก็มีประโยชน์นะครับ ก็คือทำการ modify ค่า membrane potential ตัวนั้นที่มาจาก fast synaptic transmission อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในอันนี้เนี่ยจะยกตัวอย่างเป็น potassium channel นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็น metabolotropic receptor เนาะ ใช่ครับ เมื่อ metabolotropic receptor ของ potassium channel เขาทำงานเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า potassium channel เขาปิดเนาะ จะทำให้มีการ efflux ของโพแทสเซียมน้อยลง ทำให้เกิด hyperpolarization ยากขึ้น ก็จะเป็น indirect effect คือเป็นแบบ EPSP แบบช้าๆ นะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดมีการเปิด potassium channel นะครับ ก็จะทำให้เกิด depolarization ได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็น indirect effect เป็น slow version ของ IPSP นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่มีการได้รับสัญญาณของ EPSP และ IPSP แล้ว ซึ่งเป็น presynaptic potential ใช่ไหมครับ เซลล์ก็จะมีการเกิด local potential ที่เราเรียกกันว่า postsynaptic potential ซึ่งจะเกิด action potential ไหมก็ค่อยไปดูครับว่าผ่าน threshold -50 มิลลิโวลต์หรือเปล่าเนาะ ใช่ครับ ซึ่งในที่เนี้ยครับจะบอกว่า postsynaptic potential หรือว่า PSP เนี่ยจะมีคุณสมบัติคือมัน summative และ counter active กันได้นะครับ ในกรณีของการ summation เนาะก็จะมีการ summation ได้ 2 แบบครับ คือถ้าเกิดว่ามีการสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณของ EPSP 2 ตัวมาชนกันเนี่ย ก็จะสามารถเกิดการเพิ่มเอฟเฟกให้ไปถึง threshold ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะพบในสมองเนาะ เพราะว่าสมองต้องการ logic gate ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นจะมี input signal แล้วก็ output signal หลายหลายอันนะครับ ก็จะเกิด summation เยอะกว่าในบริเวณของ peripheral nervous system เนาะ summation มี 2 แบบครับ คือ spatial summation ก็คือการรับ input มาจาก 2 axon terminal ของ 2 neuron เมื่อรับมาแล้วนะครับ ก็จะมีการบวกสัญญาณกันเข้าไป ถ้าเกิดว่าได้รับอันใดหนึ่งมา ยังไม่ได้รับอีกตัวหนึ่งมา ก็จะไม่สามารถเกิด action potential ได้ ดังนั้นอันนี้จะเทียบเท่ากับ AND gate นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ แบบที่ 2 คือ temporal summation อันนี้คือมีการกระตุ้น TT นะครับ เมื่อกระตุ้น TT กัน ก็จะมีการเกิด action potential ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่า membrane potential โดนกระตุ้นมาแล้วยังไม่ตกอ่ะกระตุ้นใหม่นะครับ membrane potential ก็จะเพิ่มสูงขึ้นได้เรื่อยๆ เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่นับเป็นตัวของ refractory period นะคะ เพราะว่ายังไม่เกิด all none เลย refractory period จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิด all none effect ไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่เกิดเนาะ ถัดไปนะครับ จะเป็นขั้นตอน reuptake นะครับของ neurotransmitter หลังจากที่มีการส่งสัญญาณให้กับ postsynaptic potential ส่งสัญญาณให้กับ postsynaptic neuron แล้วไปเกิด action potential ให้กับเซลล์อื่นๆแล้วนะครับ การ reuptake นี้ก็จะเกิดขึ้นตามคลาสของสารนะครับ เช่น ถ้าเป็นสารกลุ่ม catecholamine นะครับ ก็คืออะดรีนาลีนก็นอร์อะดรีนาลีนใช่ไหมจะมีการเก็บรีไซเคิลไปโดยตรงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสารกลุ่มสเตียรอยด์เช่นอะซิทิลโคลีนนะครับ ก็จะมีการใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า acetylcholine esterase ในการหักครึ่งโมเลกุลนะครับ ให้กลายเป็นอะซิทิลโคลีนทำให้ทำงานไม่ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยรีไซเคิลเก็บเข้าไปนั่นเอง ทีนี้ครับ medical effect นะครับ ที่เราจะต้องรู้จักมี 2 ตัวครับ คือยาในกลุ่มยาเสพติดนะครับ ชื่อว่า psychiatric drug เนาะ เพราะว่ามีผลต่อความคิดความอ่านนะครับ ตัวที่ 1 ที่เราต้องรู้จักคือโคเคนนะครับ โคเคนเนี่ยจะทำหน้าที่บล็อกการ reuptake นะครับของนอร์อะดรีนาลีนแล้วก็อะดรีนาลีนนะครับ ซึ่งก็คือในนี้ย่อว่า E กับ NE เนาะ ใช่ครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะกระตุ้นระบบประสาทชื่อว่า sympathetic nervous system นะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเทปต่อไปเนาะ สารสองตัวนี้ครับ เมื่อได้รับการกระตุ้นแล้วจะทำให้ระบบประสาทเนี่ยเกิดการ excitability มากกว่าปกตินะครับ ซึ่งแปลว่าถ้ามีการบล็อกตัวของ reuptake ของNET นะครับ norepinephrine transporter นะครับ แล้วก็ DAT dopamine transporter ยับยั้งสองตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้มีการ uptake reuptake ของ neurotransmitter ยากขึ้นทำให้ neurotransmitter ที่เป็น EPSP อยู่ได้นานขึ้น เซลล์จะมีการ excitability มากขึ้นนะครับ ก็จะมีการ hyperactive นะครับ เป็น symptom ของการได้รับโคเคน สารอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันครับคือแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้านะครับ เมื่อได้รับยาบ้าเข้าไปแล้วทำหน้าที่คล้ายกันครับ แต่ว่าตัวโคเคนเนี่ยเป็น antagonist ของNET กับ DAT ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแอมเฟตามีนจะเป็น competitive inhibitor นะครับ แปลว่าจะมีการ ทำงานคล้ายกับตัวของ neurotransmitter เลยในการ reuptake นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีแอมเฟตามีนเยอะๆ ก็จะไปแย่งดูดนะครับของจะไปแย่งการทำหน้าที่ของ NET กับ DAT ทำให้ ตัว neurotransmitter จริงๆเนี่ยไม่ถูกดูดกลับเยอะนะครับทำให้มี neurotransmitter ค้างอยู่ในบริเวณ synapse เยอะกว่าเดิมนะครับทำให้มีการ hyperactive มากกว่าปกติได้นั่นเอง โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะครับของตัว หน้าที่นะครับของ psychiatric drug ที่เป็นโคเคนกับแอมเฟตามีนนะครับ แล้วก็ยากลุ่มอื่นๆนะครับ เช่น fluoxetine นะครับ sertraline ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยาก pause แล้วดูสามารถดูได้นะจ๊ะ โอเคครับ เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้คือ synaptic plasticity นะครับ แน่นอนว่า neuron เนี่ยมันมีสมบัติอันนึงที่เราเรียกกันว่า adaptability นะครับ แปลว่าถ้ามีการเปลี่ยนผ่านของจุดสมดุลบางอย่างนะครับในร่างกายของคนเรา neuron ก็สามารถ adapt ตัวของความเปลี่ยนแปลงตัวนั้นได้ แล้วก็ทำให้สามารถเกิดการสมดุลนะครับใน สามารถปรับตัวได้นะครับ เพื่อทำงานได้ตามปกติเนาะ ใช่ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ครับจะมีได้2แบบเนาะคือเราเรียกกันว่า short term กับ long term นะครับ ถ้าเป็น short term เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน การเอฟเฟกนะครับของตัว neuron ไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะกลับมาตามปกติได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมี การปรับตัวที่ค่อนข้างสั้นนะครับ แปลว่าเซลล์สามารถกลับมาในสภาวะปกติได้ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น long term effect เนี่ยคือเซลล์จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการตอบสนองไปเลย นะครับ ก็คือเป็นการเรียนรู้ประเภทหนึ่งเนาะ ถ้าเราดูในรูปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า หนึ่งคือก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงสองคือหลังเปลี่ยนแปลงเนาะ กราฟในรูปนะครับ ด้านซ้ายมือเนาะอันนี้เป็นกราฟกลับหัวนะครับ ถ้าเราเรียนกันในเทปFundamental of Action Potential เนาะ ก็ imagine นะครับว่ากราฟนี้กลับด้านเป็นด้านปกตินะครับ ที่เราเรียนกันเนาะ จะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะสองจะมีความสมบัติในการ excitability ที่สูงขึ้นนะครับ จะทำให้เกิดการขนส่ง neurotransmitter ได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เกิดการตอบสนองง่ายขึ้น เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า potentiation นะครับ ในทางกลับกันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แบบด้านขวามือเนาะคือมี action potential ยากขึ้นนะครับ เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า depression นะครับ คือส่งสัญญาณได้ยากขึ้น excitability น้อยลง นั่นเองครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรูปของ short term plasticity นะครับ คำศัพท์ที่อยากให้รู้จักนะครับ คือคำว่า tetanus เนาะ tetanus หรือว่าบาดทะยักนะครับ เป็นกลุ่มอาการหนึ่งนะครับ ก็คือ muscle สามารถหดตัวได้อย่าง เร็วนะครับ แล้วก็แรงและก็ค้างนะครับทำให้มีการคลายตัวของกล้ามเนื้อไม่ได้นะครับ tetanus ยังเป็นตัวเรียกนะครับของกลุ่มอาการที่พอมีการกระตุ้นของกล้ามเนื้อแล้ว หรือว่ากระตุ้นของ neuron เนี่ยมันกระตุ้นค้างนะครับ รูปด้านบนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็น EPSP นะครับของ neuron ประเภทหนึ่งนะครับ เมื่อมีการกระตุ้นโดยสิ่งเร้าแล้วเกิด tetanic potentiation ขึ้น การกระตุ้นตัวนี้จะเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆ แล้วค้างและถี่นะครับ เมื่อผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีการ activity โดยการลดไอค่า action potential ครับ ตกลงมา ลดความแรงของสัญญาณตกลงมานะครับ แล้วมันเป็นผลอย่างไรนะครับ ต่อตัวของ EPSP ที่ส่งต่อไปให้กับเซลล์อื่นๆนะครับ เราจะทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมีการกระตุ้นของ EPSP บ่อยขึ้นนะครับให้กับ postsynaptic neuron ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้มีการส่งสัญญาณไปให้กับ effector ให้เกิดการหดตัวค้างได้นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเทปsynaptic region นะครับ เทปหน้าก็จะเป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ หรือว่า autonomic nervous system เนาะ ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของ enteric sympathetic แล้วก็ parasympathetic นะครับว่ามี anatomy เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มาแบบสั้นๆ เนาะโอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ